สวัสดีนักเรียนชั้นป .2 ทุกๆคนค่ะ วันนี้นะคะเป็นวันจันทร์ที่ 5 ค่ะ เดือนกรกฎาคม พุทธศักราช 2564 ค่ะ วันนี้ค่ะเราจะมาเรียนกันในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีค่ะ ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยนะคะ ที่เราได้เรียนกันในวิชานี้ค่ะ ซึ่งเรื่องที่ครูโบจะนำมาสอนในวันนี้นะคะ เป็นสิ่งต่างๆที่อยู่รอบตัวเราเลยค่ะ มีหลายชนิด และแต่ละชนิดนะคะมีรูปร่างและก็ลักษณะที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ซึ่งมีทั้งสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ สิ่งมีชีวิตเนี่ย จะมีมนุษย์ สัตว์ แล้วก็พืชนะคะ มีความสามารถในการกินอาหาร หายใจเจริญเติบโต แล้วก็ขับถ่ายเคลื่อนไหว ตอบสนองต่อสิ่งเร้าและสามารถสืบพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ แต่เจ้าสิ่งไม่มีชีวิตค่ะ จะไม่มีความสามารถดังกล่าวที่ครูโบได้พูดออกไปเมื่อต้นคลิปนะคะ เด็กๆคะเด็กๆพอจะเดาได้หรือยังว่าวันนี้ครูโบจะมาสอนเรื่องอะไร เยี่ยมมากค่ะ วันนี้ครูโบจะมาสอนเรื่องสิ่งมีชีวิตและสิ่งที่ไม่มีชีวิตนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเรียนกันจากสิ่งมีชีวิตกันก่อนเลยนะคะ สิ่งมีชีวิตค่ะเป็นสิ่งที่ต้องการอาหารค่ะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต มีการขับถ่ายนะคะ มีการเคลื่อนไหว สามารถตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ แล้วก็สามารถสืบพันธุ์ได้นั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะที่อยู่รอบตัวเราค่ะ มีหลายชนิดเลย ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ แล้วก็พืชนั่นเองค่ะ มีลักษณะการดำรงชีวิตที่แตกต่างกันออกไปนะคะ ยกตัวอย่างเช่น มนุษย์ค่ะเด็กๆดูรูปที่ครูโบนำมาให้นะคะ เป็นเด็กผู้หญิงแล้วก็เด็กผู้ชายครูโบให้เป็นตัวแทนของมนุษย์แล้วกันนะคะ มนุษย์ค่ะกินอาหารโดยใช้ปาก หายใจโดยใช้จมูก มีการเจริญเติบโตค่ะ แล้วก็ขับถ่ายได้ เคลื่อนไหว แล้วก็เคลื่อนไหวได้ด้วยตนเองด้วยนะคะ มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า แล้วก็ สามารถสืบพันธุ์มีลูกมีหลานได้นั่นเองค่ะ ต่อไปค่ะเป็นรูปของสัตว์นี่ที่ครูโบนำมาเห็นไหมคะ มีหลายชนิดเลย สัตว์ค่ะก็ เหมือนคนเลยเหมือนมนุษย์เลยนะคะ กินอาหารได้หายใจ มีการเจริญเติบโต ขับถ่าย เคลื่อนไหว แล้วก็เคลื่อนไหวได้ด้วยตนเอง มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้า แล้วก็สืบพันธุ์ได้ค่ะ ต่อมาค่ะเป็นพืชนะคะ นี่ค่ะ รูปต้นไม้ที่ครูโบนำมานะคะ เป็นตัวแทนของพืชนะคะ เป็นสิ่งมีชีวิตที่ดูดน้ำและแร่ธาตุทางรากนะคะ เคลื่อนไหว หายใจ สร้างอาหารทางใบ แล้วก็มีการเจริญเติบโต แล้วก็ขยายพันธุ์ได้นะคะ เด็กๆคะ สิ่งมีชีวิตนะคะเป็นสิ่งที่ต้องการอาหาร มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต ขับถ่าย เคลื่อนไหว ตอบสนองต่อสิ่งเร้า และสืบพันธุ์ได้ สิ่งมีชีวิตเนี่ยมีมากมายอยู่รอบตัวเรานะคะ เช่นสัตว์และพืชชนิดต่างๆ ซึ่งมีลักษณะการดำรงชีวิตดังนี้นะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ การกินอาหาร สิ่งมีชีวิตค่ะ ต้องการอาหารเพื่อสร้างพลังงานและเจริญเติบโตที่แตกต่างกันนะคะ มนุษย์และสัตว์เนี่ยไม่สามารถสร้างอาหารเองได้ ต้องกินพืช กินผักผลไม้และเนื้อสัตว์เป็นอาหารค่ะ เพื่อดำรงชีวิต พืชสามารถสร้างอาหารเองได้ด้วยกระบวนการสังเคราะห์ด้วยแสงนะคะ โดยใช้พลังงานจาก เก่งมากค่ะ โดยใช้พลังงานจากแสงอาทิตย์นั่นเอง แล้วก็ใช้น้ำแล้วก็ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์นั่นเองค่ะ และการจำแนกสิ่งมีชีวิตลักษณะการกินอาหารนะคะ สามารถแบ่งได้ 3 ประเภทค่ะ คือ 1. สิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหารอย่างตัวอย่างนี้ที่ครูโบนำมานะคะ เป็นรูปของเจ้าวัวค่ะกำลังกินฟางกินหญ้าอยู่นะคะ ก็คือเป็นสิ่งมีชีวิตที่กินพืชเป็นอาหารค่ะ 2. สิ่งมีชีวิตที่กินสัตว์เป็นอาหาร อันนี้เป็นรูปเสือนะคะกำลังกินหมูอยู่ และ 3 ค่ะ สิ่งมีชีวิตที่กินทั้งพืชและกินสัตว์เป็นอาหารนะคะ รูปที่ครูโบนำมาเป็นนกเนาะกินได้ทั้งสัตว์แล้วก็กินได้ทั้งพืชนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะต่อมา แต่เด็กๆทราบไหมคะว่าอาหารของพืชเนี่ยมันคืออะไร ใช่แล้วค่ะ อาหารของพืชคือน้ำตาลที่ได้จากกระบวนการสังเคราะห์แสงนะคะสังเคราะห์แสงจากใบนะคะ พืชจะใช้ใบในการสังเคราะห์แสงนะคะ แล้วก็ทำมาเป็นอาหารของเขานั่นก็คือน้ำตาลนะคะ หรือบริเวณที่มีสีเขียวนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเด็กๆค่ะ ข้อที่2ค่ะก็คือการตอบสนองต่อสิ่งเร้านะคะ ตอบสนองต่อสิ่งเร้ายังไง การแสดงออกของสิ่งมีชีวิตอะค่ะ เขาจะมีเขาเรียกว่า มีประสาทสัมผัสเพื่อตอบสนองต่อการสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิ ไม่ว่าจะเป็นแสง ไม่ว่าจะเป็นความชื้น เพื่อการปรับตัวของสิ่งมีชีวิตการหลบหลีกภัยจากศัตรูหรือว่าจะเป็นการอยู่รอดของชีวิตในสภาพแวดล้อมนั้นๆนะคะ เด็กๆคะมันจะแบ่งออกเป็น4แบบนะคะ แบบที่1ค่ะเป็นการตอบสนองต่อแสง ยกตัวอย่างเช่นดอกทานตะวันค่ะที่หันหน้าเข้ารับแสงแดดนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าดอกทานตะวันเนี่ยจะบานมากเลยนะคะ เวลาที่พระอาทิตย์ขึ้นนะคะ แล้วเขาก็จะหันหน้าไปหาพระอาทิตย์นะคะ แล้วก็ 2 ค่ะค้างคาวที่จะนอนในเวลากลางวันนะคะ แล้วก็ออกหากินในเวลากลางคืนนั่นเองค่ะ เพราะว่าค้างคาวนะคะ ดวงตาของเขาเนี่ยจะไม่สามารถสู้แสงแดดได้นะคะ เขาก็เลยจะต้องนอนกลางวันแล้วก็ออกหากินตอนกลางคืนนั่นเองค่ะ 2 ค่ะ เป็นการตอบสนองต่ออุณหภูมินะคะ อันนี้ค่ะเป็นใบของต้นเมเปิลนะคะ เขาจะเปลี่ยนสีจากสีเขียวเป็นสีแดงหรือว่าสีเหลืองนะคะ เมื่ออุณหภูมิลดต่ำลงค่ะ หรือว่าอุณหภูมิทำไมคะ อุณหภูมิเย็นหรือว่าหนาวนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ เป็นรูปของน้องควายค่ะ เขาจะลงไปแช่ในแอ่งน้ำนะคะ เพื่อ เมื่ออากาศนะคะ มีอุณหภูมิที่ร้อนหรือว่าสูงขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่ 3 ค่ะ เป็นการตอบสนองต่อการสัมผัสนะคะ รูปแรกครูโบนำรูปของใบไมยราบนะคะ ที่เขาเนี่ยจะหุบเมื่อถูกนิ้วนะคะ ไปสัมผัสค่ะ ใบเขาก็จะหุบลงนะคะ เหมือนกับเจ้ากิ้งกือค่ะ เขาจะม้วนตัวกลมเลยเมื่อเราเนี่ยไปสัมผัสเขานั่นเองค่ะ และรูปแบบสุดท้ายค่ะ รูปแบบที่ 4 ค่ะ คือการตอบสนองต่อเสียง ต้นนี้นะคะ เป็นต้นช้อยนางรำค่ะ สามารถขยับโคนของยอดใบอ่อนได้นะคะ เมื่อมีเสียงเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ และอีกรูปหนึ่งนะคะ เป็นรูปของแม่ไก่ค่ะ เขาจะส่งเสียงเรียกร้องให้ลูกเขาเนี่ยมาหลบใต้ปีกนะคะ เมื่อศัตรูเข้ามาใกล้นั่นเองค่ะ แต่ไม่ใช่ว่ามีเฉพาะ การตอบสนองต่อสิ่งเร้าเนี่ยไม่ได้มีเฉพาะกับพืชหรือว่าสัตว์เท่านั้นนะคะ มนุษย์เราค่ะก็มีการตอบสนองต่อสิ่งเร้าเหมือนกัน โดยการแสดงออกเพื่อโต้ตอบต่อสิ่งเร้านั้นนะคะ เช่น เมื่อดวงตาของมนุษย์เราค่ะได้รับแสงจ้านะคะ ก็จะมีพฤติกรรมการหรี่ตาลงค่ะ เพื่อลดปริมาณแสงที่ตาได้รับนะคะ หรือว่าจะเป็นเมื่ออากาศเย็นนะคะ กล้ามเนื้อของมนุษย์ค่ะ ก็จะเกิดอาการหดเกร็ง จนทำให้ขนลุกขึ้นมานั่นเองค่ะ ต่อมานะคะเป็นการสืบพันธุ์ค่ะ การสืบพันธุ์นะคะ เมื่อสิ่งมีชีวิตค่ะเจริญเติบโตขึ้นนะคะ จนสามารถสืบพันธุ์ได้ค่ะ โดยการสืบพันธุ์นั้นต้องมีการผสมพันธุ์ระหว่างเพศผู้แล้วก็เพศเมียนะคะ จนเกิดเป็นตัวอ่อนค่ะ ที่มีลักษณะเหมือนพ่อกับแม่นะคะ พบได้ในมนุษย์แล้วก็สัตว์นั่นเองค่ะ ส่วนพืชค่ะ การสืบพันธุ์ของเขาจะไม่เหมือนกับมนุษย์แล้วก็สัตว์นะคะ โดยพืชค่ะ เขาจะอาศัยแมลงค่ะ เป็นตัวช่วยในการผสมเกสรตัวผู้แล้วก็ตัวเมียนะคะ ทำให้เกิดเป็นตัวอ่อนแล้วก็สามารถเจริญเติบโตเป็นพืชที่สมบูรณ์ได้นั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การสืบพันธุ์ของพืชอันนี้ค่ะ ครูโบนำรูป ดอกทานตะวันมานะคะ เห็นไหมคะ เราก็จะมีเจ้าผึ้งค่ะ เป็นตัวช่วยนะคะ ในการผสมเกสรนั่นเองค่ะ แล้วก็จะออกมาเป็นเจริญเติบโตเป็นตัวอ่อนเป็นพืชที่สมบูรณ์ก็คือเป็นดอกทานตะวันที่เราเอาไว้ชื่นชมกันนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเป็นการผสมพันธุ์เป็นการสืบพันธุ์ของไก่นะคะ เมื่อเขามีการผสมพันธุ์กันเสร็จก็จะเป็นเจ้าไข่ค่ะ ซึ่งมีตัวอ่อนอยู่ข้างในแล้วก็ฟักออกมาเป็นตัวเป็นลูกเจี๊ยบนะคะ ต่อมาค่ะเป็นการสืบพันธุ์ของมนุษย์นั่นเองค่ะ นี่ค่ะเป็นรูปของคุณแม่ที่ตั้งท้องนะคะ แล้วก็ออกมาเป็นเด็กทารกนั่นเองค่ะ ต่อมาค่ะเด็กๆคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับของสิ่งไม่มีชีวิตแล้วนะคะ เราจบเรื่องของสิ่งมีชีวิตไปแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสิ่งไม่มีชีวิตกันบ้างว่าเขาเนี่ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ สิ่งมีชีวิตค่ะ คือสิ่งที่ไม่กินอาหาร ไม่หายใจ ไม่ขับถ่าย ไม่เคลื่อนไหว ไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้า ไม่มีการเจริญเติบโต และก็ไม่สืบพันธุ์นั่นเองค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะจะแบ่งออกได้ 2 ประเภทค่ะ คือ 1. สิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะ ยกตัวอย่างเช่น หิน ดวงอาทิตย์ ดิน น้ำต่างๆค่ะ เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ 2. สิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะ ก็เช่นบ้าน รถยนต์ โทรศัพท์ นาฬิกา แว่นตา ภาชนะเครื่องใช้ต่างๆ นั่นเองค่ะ แล้วเด็กๆคิดว่า ในบ้านของเด็กๆค่ะ มีอะไรบ้าง อ้าว ตัวอย่างของสิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ก็จะเป็นอะไรคะ กระจก หมอน โต๊ะ เก้าอี้ หนังสือ โคมไฟ โอ้ ต่างๆ มากมายเลยค่ะ สิ่งรอบตัวเราเยอะแยะไปหมดเลย เป็นสิ่งที่ไม่มีชีวิตนะคะ เด็กๆคะ เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของสิ่งมีชีวิตแล้วก็สิ่งไม่มีชีวิตนะคะ ว่าเขาเนี่ยมีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง สิ่งต่างๆที่อยู่รอบๆตัวเราเลยค่ะ มีทั้งสิ่งมีชีวิตแล้วก็ไม่มีชีวิตนะคะ ซึ่งมีลักษณะที่แตกต่างกันค่ะ สิ่งเหล่านี้นะคะล้วนมีความเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันของเราทั้งสิ้น สิ่งมีชีวิตมีการกินอาหาร หายใจ ขับถ่าย เคลื่อนไหว ตอบสนองต่อสิ่งเร้า เจริญเติบโต และมีการสืบพันธุ์ แต่สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่มีลักษณะดังกล่าวที่ครูโบพูดมาเลยนะคะเด็กๆดูได้จาก ตารางการเปรียบเทียบลักษณะของสิ่งมีชีวิตและสิ่งไม่มีชีวิตนะคะเด็กๆดูค่ะ สิ่งมีชีวิตนะคะจะเป็นสีเขียวเข้ม และสิ่งไม่มีชีวิตจะเป็นสีเขียวอ่อนเนาะเด็กๆดูค่ะ สิ่งมีชีวิตจะเคลื่อนไหวได้ แต่ไม่มีชีวิตจะไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ด้วยตัวเองนะคะ สิ่งมีชีวิตจะกินอาหารได้ ไม่มีชีวิตไม่กินอาหาร สิ่งมีชีวิตขับถ่ายได้ สิ่งไม่มีชีวิตไม่ขับถ่าย สิ่งมีชีวิตหายใจได้ สิ่งไม่มีชีวิตไม่หายใจ สิ่งมีชีวิตจะเจริญเติบโตได้ สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่เจริญเติบโต สิ่งมีชีวิตจะสืบพันธุ์และมีลูกได้ สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่สืบพันธุ์ สิ่งมีชีวิตจะตอบสนองต่อสิ่งเร้าได้ สิ่งไม่มีชีวิตจะไม่ตอบสนองต่อสิ่งเร้านั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ เรื่องที่เราเรียนกันไปวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ เป็นเรื่องที่ง่ายมากเลยเด็กๆค่ะมันเป็นเรื่องที่อยู่รอบๆตัวเรานั่นเองนะคะ เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวเรามากเลย เรื่องนี้ง่ายมากอ่ะเด็กๆคะวันนี้การเรียนการสอนของเราก็จบลงแล้วนะคะ เดี๋ยวครูโบค่ะจะมอบหมายชิ้นงานให้กับเด็กๆนะคะ ได้ทำกันค่ะ สิ่งที่เด็กๆจะต้องทำในวันนี้นะคะ ก็คือให้เด็กๆค่ะ วาดรูปสิ่งมีชีวิต แล้วก็อธิบายด้วยว่าสิ่งมีชีวิตเนี้ยคืออะไร เด็กๆจะวาดเป็นคน เป็นสัตว์ เป็นพืชก็ได้นะคะ แต่ให้เขียนอธิบายด้วยว่าสิ่งมีชีวิตเนี่ยเขามีลักษณะอย่างไร แล้วก็วาดสิ่งที่ไม่มีชีวิตด้วยนะคะ จะวาดเป็นสิ่งไม่มีชีวิตที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ หรือว่าจะเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นก็ได้ และก็อธิบายด้วยว่าสิ่งไม่มีชีวิตเนี้ยมีลักษณะอย่างไรนะคะ ถ้าเด็กๆตั้งใจฟังที่ครูโบสอนไปนะคะ เด็กๆก็จะสามารถทำได้แล้วก็ตอบได้นั่นเองค่ะ แต่อย่าลืมนะคะ เด็กๆอย่าลืมเรื่องลายมือแล้วก็เรื่องของความสะอาดของชิ้นงานด้วยนะคะทำลงในสมุดวิทยาศาสตร์ได้เลยนะคะ เมื่อทำเสร็จแล้วค่ะ ถ่ายรูปแล้วก็ส่งมาในไลน์ให้ครูโบด้วยนะคะ ครูโบเนี่ยรอตรวจผลงานของเด็กๆอยู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเด็กๆค่ะ วันนี้ครูโบขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ